โหดเป็นโหดพี่น้องเอ้ย ไงกุบทีบ สวัสดีครับพี่น้องครับผม สำบายดีสู่คู่สู่คนนะครับ โอ้ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมการไถนาฮุด จุดเมื่อวานนี่พี่น้องนี่ มื้อนี้อยู่กับคูโบต้า M6040 นะครับ โอ้ย ใส่กลางแดดเลยพี่น้องเอ้ย ไถนาฮุดนะครับ ฆ่าหญ้าหวาย แห้งๆ พี่น้อง แห้งๆ ฝนบ่ตกจักเทื่อนะครับ ทางบ้านบาโคนะครับ ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ไงกุบทีบ มื้อนี้ก็ลมพอสมควรนะครับ ลมซุมื้อครับ แดดก็แฮง เจ้าของที่เจ้าของนาเพิ่นก็อยากไถฆ่าหญ้าหวายนะครับ แดดๆ ดินทรายก็เข้าอยู่ครับ แต่ว่าก็สิบ่เท่าใดนะครับ นี่ เบิ่งแต่การไถรถครับ ไงกุบ M60 ครับ ผาน 6 นะครับ เบอร์ 24 โอ้ย แนมบ่เห็นฮอดรถพี่น้องเอ้ย เอ้า ตายละบาดนี่ โอ้ ว่ามันยืนอยู่ฮ่มวานสิบ่มีควันเข้ามาก็มีเก่าตัวนี้ 60 แรงม้าครับ สี่สูบ Direct Injection Turbo เอ้ย ไงเป็นไงพี่น้องเอ้ย ไถเปิดครับไถเปิด อยู่กับ M60 นะครับคูโบต้า 60 แรงมาครับ4 สูบเทอร์โบ 2,434 ซีซีครับ ว่ารอบเครื่องที่ 2,700 รอบต่อนาที ให้แรงบิดมา บ่หลายเท่าไหร่หรอกครับ 200.5 นิวตันนะครับ M60 วันนี้ไถกลางแดดเลยพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีครับ ไถเขาเป็นบางพื้นที่นะครับ ขนาดดินทรายบางเทื่อก็บ่อยากเข้าได้พี่น้อง ทรายแห้งทรายแกน อ๋อ เพิ่นไถแล้วมาทงหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ7 ไร่นะครับเหลืออยู่นี่นะครับที่เพิ่นไถอยู่นี่พื้นที่7 ไร่นะครับ เป็นดินทรายพี่น้อง เอ้ยเนี่ยบ่เห็นรถพี่น้องเอ้ย โอ้ยลมก็แห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลมแห้งพร้อมนะครับ แดดก็แดดพี่น้อง เป็นบางหม่องนะครับ ที่ไถได้นะครับ สำหรับไถฮุดช่วงนี้ แต่ว่านาหลุบนาฮ่อม แทบสิไถบ่ได้เลยนะครับ บางหม่องก็ได้เอาฮอดผานบุกเบิกลงไปไถนะครับ ต้องใส่ผานบุกเบิกไถแทนผานพรวนนะครับ เพราะว่าผานพรวนไถบ่เข้า ผานบุกเบิกเอาไปไถผานซี่นี่นะครับ ก็แทบสิบ่อยากเข้าคือกันนะครับ แต่ก็ต้องไถนะครับ บางเทื่อมันจำเป็นต้องไถนะครับ คันฝนมามันก็สิเฮ็ดยากนะครับ ฝนมามันสิเฮ็ดยาก มันเป็นดินเหนียวดินทามนะครับ คันฝนตกมาแล้ว หว่านข้าวก็สิบ่อยากเกิดเด้อพี่น้อง ก็เลยต้องเฮ็ดแห้งๆไว้ซะก่อนนะครับ นี่ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นดินทรายนะครับ นาโนน จักควนขี้ดินทราย จักควนขี้ฝุ่นไฟล่ะพี่น้องเอ้ย หม้อน้ำเฮาก็ต้องเป่าอยู่เรื่อยๆครับ สำหรับหม้อกรองเฮานะครับ รถใหญ่ก็ดีจักหน่อยอยู่ครับ เพราะว่าน้ำหนักผานมันก็สิหนักกว่ารุ่นน้อยเฮานะครับ M6040 หกใบนะครับ เอ้ย ไงง่องเลยพี่น้องเอ้ย ต้องปิดหน้าปิดดังให้ดีๆครับ สำหรับโชเฟอร์ กินฝุ่นอยู่เบิดมื้อนี่บ่ไหวคือกันครับ ดังดำปี้ๆ พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เอา ระบบเกียร์นี่ ผมก็บ่เข้าใจกันครับ สำหรับ M6040 นี่ระบบเกียร์นี่เป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ เป็นระบบเกียร์แบบไหนล่ะ <laughs> ผมอธิบายบ่ถืกกันพี่น้อง ระบบเกียร์นี่ เป็นโล เป็นไฮ เป็นไฮ 8 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลังบ่ หรือจั่งใดนี่ล่ะพี่น้อง ผมก็บ่เข้าใจคือกัน เพราะว่ายามเดินหน้าเฮาไถเกียร์กระต่ายไปนี่ เฮาใส่เกียร์ 2 นะครับ การไถ M60 นี่ ไถเกียร์ 2 นะครับ แต่ว่ายามถอยนะพี่น้อง นะครับ เฮาก็โยกคันเกียร์ถอยไปใส่เกียร์ R นะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องไปเปลี่ยนเกียร์หลักอีกเป็นเกียร์ 4 นะครับ เพราะว่าเกียร์หลักนี่อยู่เกียร์ 2 นะครับ ยามเฮาไถ แต่ว่าจังหวะที่เฮาถอยหลังนี่ เฮาต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ 4 นะครับ เป็น 4 ถอยนี่แหละครับพี่น้อง คันเฮาไปใส่เกียร์อื่นถอยมันช้านะครับ ต้องใส่เกียร์ 4 อย่างเดียวพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ 4 ไถเกียร์ 2 นะครับ ถอยเกียร์ 4 นะครับ M60 นี่ คันเฮาไปใส่บ่เปลี่ยนเกียร์หลักก็มันช้านะครับ ยามถอย อธิบายบ่ถืกคือกันครับ แต่ว่ายามไถไถได้อยู่ <laughs> อ่ะ ใกล้แล้วล่ะครับพี่น้องนี่ โอ้ย สู้แดดกันช่วงนี้นะครับ เทิงแดดเทิงแก่นเทิงบ่เข้าพี่น้อง คันไถสองเทื่อกะพอไถอยู่นะครับ แต่ว่าคันพี่น้องสิไถเทื่อเดียวแล้วหว่านบ่ โอ้ บ่เป็นตาเอาครับ เพราะว่ามันไถได้ประมาณ 50% เท่านั้นเองนะครับ รอบแรกนี่ แก่นเป็นแก่นเลย แต่ว่าผู้ใดสิไถสองเทื่อกะพอไถ พอขูดหญ้าใส่แดดอยู่พี่น้อง มื้อนี้ผมกะไปไถคือกันล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ไปไถมาคือกัน แต่ว่ามันบ่ใคร่เข้านะครับ บาดนี้มันอยู่ใกล้ตีนบ้านพร้อม ก็เลยเซาครับ เพราะว่ามันไงใส่บ้านเขาเจ้านะครับ ย้านเพิ่นด่านะครับ <laughs> ก็เลยมา ออกมานานะครับ พอดีมาพ้อเสี่ยบาสนะครับนี่ M6040 เพิ่นกำลังไถอยู่นะครับ ก็เลยมาแวะถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันจักเล็กจักน้อย M6040 ตัวเก่านะครับ SU ตัวนี้เป็นตัวเก่าเด้อพี่น้อง บ่แม่น M6240 นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ โชคๆ หมานๆ กันสู่คู่สู่คน ช่วงสิ้นเดือนนี่พี่น้อง ใกล้สิฮอดมื้อมันแล้วล่ะ เสี่ยงกันไป เพราะว่าไผล่ะครับ ผมก็เอาคือกันนั่นล่ะ หามันหมานคือเพิ่น ยังอีกบาดนี้ สำหรับคลิปนี้ ลากันส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอให้มีความสุขสู่คู่สู่คนนะครับ สวัสดีครับผม